แต่ผมไม่ได้ว่าคุณหมอว่าเป็นศรีธนญชัยผมไม่ได้ว่าคุณหมอไม่มีความรู้เรื่องกฎหมายจะมาตีความผิดๆเพราะผมเคารพในความเห็นของคุณหมอ
อืมอ่าอ่า ค่ะ
โปรดเคารพความเห็นของผู้อื่นผมจบกฎหมายมาผมตีความแบบนี้คุณหมอจะเห็นต่างไม่เป็นไร
อ่ะอ่ะ
นะครับแต่โปรดอนุญาตให้ประชาชนได้ฟังความเห็นวิธี
เอาละ
ค่ะ
การตีความและอย่าพูดเสมือนว่าตัวเองรู้อยู่คนเดียวครับ
อ่ะโอเคโอเค
มีบริบทที่ชัดเจนว่าเขากำลังพูดถึง3ลักษณะ1คือคนป่วย2คือคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพจิต3คือเป็นโรคติดต่อ
อืม
คุณหมอเป็นหมอก็ทราบดีว่าคำว่าป่วย เนี่ยมันแปลว่าอะไรสมมติคนที่เป็นโรคติดต่อแต่ไม่มีอาการให้เห็นเนี่ยบางคนก็ไม่รู้ว่าป่วยอยู่ทุกอย่างดูปกติหมดเลยแต่เป็นโรคติดต่อลมหายใจนะครับเพราะฉะนั้นกฎหมายก็เลยเขียนอย่างนี้แล้วคุณหมอถามว่าทำไมต้องมารักษามันอยู่คำตอบมาอยู่ในวรรค2ของมาตรา55หัวใจของมาตรา15เนี่ยไม่ใช่รักษาคนป่วยทุกคนนอกเรือนจำ
อืม อืม
หัวใจของมาตรา15ก็คือถ้าคุณรักษาเขาได้เรือนจำต้องรักษา
อืม
แต่ถ้าเกิดคุณรักษาไม่ได้เขาป่วยเฉพาะด้านเฉพาะทางคุณต้องส่งไปรักษาในที่ที่รักษาได้หลักการมันมีแค่ตรงนี้แล้วถ้าคุณหมอยังไม่เข้าใจนะครับคุณหมอกลับไปอ่านประกาศที่คุณหมออ้างเมื่อกี้นะครับประกาศเรื่องการส่งตัวไปรักษานอกเรือนจำเนี่ยเขาจะพูดเลยครับว่าเนี่ยการส่งตัวไปรักษานอกเรือนจำนะครับให้ทำยังไงเนี่ยบอกว่าให้ไปรักษาบำบัดรักษาโรคชนิดนั้นโดยเฉพาะเว้นวรรคโรงพยาบาลเว้นวรรคหรือสถานบำบัดรักษาทางสุขภาพจิตของรัฐพูดง่ายๆคือคุณรักษาเฉพาะทางที่ไม่เกี่ยวกับสุขภาพจิตไม่เกี่ยวกับโรคติดต่อ
อืม อ่าอ่า อืม
ก็ได้
อืม
ถ้าท่านั้นยังไม่พอคุณหมอลองไปอ่านต่อนะครับในข้อ 6 บอกว่าในกรณีที่ผู้ต้องขังเจ็บป่วยร้ายแรงหรือประสบอุบัติเหตุอยู่นอกเรือนจำนะครับก็ให้ไปรักษาให้ทันท่วงทีพูดง่ายๆคือกฎหมายทั้งหมดเนี่ยเขาไม่ได้บอกว่าจะต้องเป็นเฉพาะโรคจิตหรือเป็นโรคติดต่อแต่ผมไม่ได้ว่าคุณหมอว่าเป็นศรีธนญชัยผมไม่ได้ว่าคุณหมอไม่มีความรู้เรื่องกฎหมายจะมาตีความผิดๆเพราะผมเคารพในความเห็นของคุณหมอ
อืมอ่าอ่า ค่ะ
โปรดเคารพความเห็นของผู้อื่นผมจบกฎหมายมาผมตีความแบบนี้คุณหมอจะเห็นต่างไม่เป็นไร
อ่ะอ่ะ
นะครับแต่โปรดอนุญาตให้ประชาชนได้ฟังความเห็นวิธี
เอาละ
ค่ะ
การตีความและอย่าพูดเสมือนว่าตัวเองรู้อยู่คนเดียวครับผมมองเหมือนที่ศาลฎีกามองเลยเพราะคุณหมอเนี่ยกำลังตีความผิดพลาดบอกว่า55เนี่ยจะต้องเป็นกรณีที่2กรณีก็คือเป็นป่วยโรคจิตหรือไม่ก็เป็นโรคติดต่อปรากฏวันนี้ศาลฎีกาท่านผู้พิพากษาไม่ได้ถามแบบที่คุณหมอถามนะศาลท่านถามเหมือนที่ผมถามว่าอ้าวไหนคุณบอกสิท่านถามเลยนะวันนี้ผมนั่งอยู่ในห้องเนี่ยนะครับบอกว่าอ่ะผบ.ตอบสิว่าโรคเฉพาะด้านเฉพาะทางที่รักษาแล้วไม่ทุเลาเนี่ยมีบัญชีไหมว่าไอ้โรคเฉพาะทางเนี่ยคืออะไรพูดง่ายคือศาลไม่ได้สนใจเลยครับว่าคุณทักษิณเป็นโรคจิตหรือเป็นโรคติดต่อศาลสนใจว่าเป็นโรคเฉพาะด้านเฉพาะทางตามความหมายที่ผมอธิบายหรือเปล่า
อ่ะ อ่ะ อืมอืม ค่ะ อ่า อ่าอ่า อ่าอ่า
ผบ.ก็ตอบว่ามันไม่ได้มีบัญชีครับแต่แพทย์อาจจะให้ความเห็นเช่นเป็นโรคมะเร็งเป็นโรคความดันสูงเป็นโรคที่ต้องไปรักษาเฉพาะด้านบางคนไม่ได้ไปโรงพยาบาลตำรวจนะครับไปโรงพยาบาลจุฬาก็มี
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณหมอพูดเป็นความเห็นของคุณหมอผมเคารพแต่วันนี้ผมยืนยันตามหลักการตีความกฎหมายซึ่งศาลฎีกาวันนี้ท่านก็ถามแบบนี้ถ้าเป็นอย่างที่คุณหมอว่านะครับไม่ต้องมาเถียงกันแล้วศาลก็ถามสิว่าไหนเอาใบรับรองแพทย์มาสิว่าคุณทักษิณเป็นโรคติดต่อหรือเป็นโรคจิตหรือเปล่าในคดีนี้นะครับก็คือหลักฐานทางการแพทย์นี่แหละนะครับมันผมเห็นด้วยคุณหมอนะแต่ผมไม่สามารถไปก้าวล่วงได้ผมเองก็ไม่รู้หรอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเรือนจำในโรงพยาบาลเนี่ยเป็นยังไงผมไม่เคยมาออกมาปกป้องนะครับว่าคุณทักษิณจะต้องไม่ผิดอย่างนั้นอย่างนี้แต่ผมกำลังจะปกป้องข้อกฎหมาย
อืมอืมอืม อ่าอ่า อ่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ โอเค
กฎหมายบอกว่าถ้าคุณป่วยเฉพาะด้านเฉพาะทางคุณรักษาในเรือนจำไม่ได้คุณต้องไปรักษาในที่เฉพาะถ้าสมมติว่าคดีนี้เดินไปแล้วปรากฏศาลบอกไม่เห็นจำเป็นต้องไปชั้น14เลยนี่ คุณรักษาโรงพยาบาลราชทัณฑ์ก็ได้
อืม
อะอย่างนี้แหละผมว่าจะเกิดปัญหาตามมาแต่ปัญหาที่ตามมาเนี่ย ก็จะเป็นปัญหาที่ซับซ้อนทางกฎหมายอีกว่าแล้วจะไปเอาผิดใคร
อืม
คุณจะไปเอาผิดคุณทักษิณก็ถ้าคุณทักษิณบอกผมป่วย คุณทักษิณบังคับเหรอว่าต้องไปอยู่ชั้น14 หรือคุณทักษิณสั่งได้เหรอหรือคุณทักษิณบอกป่วยรักษาฉันเถอะนะครับช่วยรักษาฉันหน่อยแต่ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่เขาตัดสินใจไม่ไปโรงพยาบาลราชทัณฑ์ไปชั้น14อันนี้ไม่รู้ผมตอบไม่ได้ต้องให้ศาลท่านเป็นคนไต่สวนนะครับแต่ผมกำลังจะบอกว่าพยานสำคัญที่สุดในคดีนี้เนี่ยก็คือพยานที่มีความรู้เรื่องการแพทย์และต้องเป็นแพทย์หรือผู้ที่เป็นรักษาพยาบาลตรงนั้นที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะครับคือวันนั้นเนี่ยพยาบาลเขาเห็นน่ะว่าคุณทักษิณกำลังพังงาบหรือยังไงก็แล้วแต่เนี่ยก็ต้องมาให้การในศาล
อืม อืมอืม
ศาลก็ต้องถามว่าไหนพยาบาลอธิบายสีหน้าท่าทางอาการคุณทักษิณชินวัตรเป็นยังไงพยาบาลบอกโอ้โหตอนนั้นเขาดูไม่ดีแล้วค่ะท่าน พยาบาลก็ตกใจรีบโทรหาหมอเลยหมอก็เลยบอกอย่างนี้อาการอย่างนี้เข้าข่าย 608อายุ60มีโรคประจำตัวต้องส่งไปถ้าศาลฟังแล้วศาลเชื่อ
อืมอืม
มันก็อาจจะจบแต่ถ้าศาลฟังแล้วศาลบอกเฮ้ยอย่างนี้ไม่ใช่เพราะว่าตรงนั้นเป็นแต่ว่าอย่างที่คุณหมอบอกไปอยู่ต่อขยายระยะเวลายาวอันนั้นก็เป็นหน้าที่ของฝ่ายแพทย์และก็ฝ่ายของคุณทักษิณที่ต้องชี้แจงผมขออย่างเดียวครับให้ทุกอย่างเนี่ยมันว่าไปตามข้อกฎหมายเท่านั้นเองคุณทักษิณจะผิดจะถูกหรืออย่างไรใครจะถูกลงโทษยังไงให้เป็นไปตามข้อกฎหมายแต่ผมวงเล็บไปอีกครั้งหนึ่งนะคดีนี้เนี่ยมันไม่ได้มีแค่แง่มุมของเรื่องการแพทย์ที่มาตัดสินว่าใครผิดใครถูกนะมันมีแง่มุมในเรื่องของอำนาจของศาลด้วยนะครับเพราะเราไม่ค่อยจะเห็นมาก่อนในกรณีที่ศาลเนี่ยคดีจบไปแล้วลงโทษไปแล้วอภัยโทษออกมาจากคุกแล้วแล้วกลับมาเปิดเหมือนกับไปเปิดคดีใหม่โดยใช้ฐานของเรื่องการบังคับคดี
อืม
และมันมีข้อจำกัดอีกข้อหนึ่งซึ่งต้องพูดให้ตามตรงนะคือศาลฎีกาแผนกคดียาผู้ของการเมืองเนี่ยเป็นศาลฎีกามันไม่มีการไปอุทธรณ์ฎีกาต่อแล้วถูกไหมและปกติเนี่ยหลักกฎหมายขั้นพื้นฐานสำคัญที่สุดคือศาลจะต้องไม่ริเริ่มคดีเองจะต้องมีคนเอาคำฟ้องมายื่นเหมือนที่ผมบอกตอนต้นเนี่ยว่าทำไมถ้าจะไต่สวนละเอียดขนาดนี้ปปช.ไปทำสำนวนมาเลยส่งมาเลยว่าผบ.คนนั้นพยาบาลคนนี้ปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบแล้วก็ซักพยานกันอย่างละเอียดแต่ปรากฏตอนนี้ศาลเป็นคนเปิดขึ้นมามันทำให้ผมกลับไปย้อนนึกถึงคดีบางคดีที่เราเคยรู้จักกันอย่างคดีของคุณพิชิตชื่นบานอย่างเงี้ยตอนนั้นท่านถูกไม่ได้บอกว่าทำผิดกฎหมายอาญานะแต่ไปละเมิดอำนาจศาลปรากฏละเมิด
อ่า
ในศาลฎีกาก็เลยไม่รู้จะไปอุทธรณ์ฎีกาต่อที่ไหนถูกไหมฮะพูดง่ายๆคือศาลบอกอย่างนี้เธอละเมิดฉันฉันสั่งลงโทษเธอคุณพิชิตบอกขอไต่สวนหน่อยขอให้มีการตรวจสอบหน่อยอย่างคดีปกติยังอุทธรณ์ฎีกากันได้คดีนี้ก็เหมือนกันถ้าสมมติกลับมาแล้วปรากฏ
อืมอืมอืม
ศาลบอกว่าอย่างนี้ต้องไปลงโทษใหม่แล้วผอ.เรือนจำคนนั้นคนนี้ต้องผิดด้วยเนี่ยถามว่าจะมีกระบวนการขั้นตอนอะไรให้กลับมาตรวจสอบเป็นขั้นเป็นตอนไหมอันนี้ก็เป็นคำถามในเชิงหลักกฎหมายวิชาการซึ่งเราคงต้องกลับมาทบทวนว่า
อืม อ่า
ศาลตัดสินจำคุกนายทักษิณออกหมายจำคุกไปเจ้าที่ราชทัณฑ์ก็หลั่นล้าจูงมือคุณทักษิณไปเที่ยวเซ็นทรัลเวิลด์เงี้ยอันนี้เอาเข้าคุกไปให้หมดเลยถูกไหมครับเพราะมันชัดเจนว่านี่คือคุณไม่ได้แค่พานักโทษหนีนะคุณตบหน้าศาลตบหน้ากฎหมายถูกไหม แต่เผอิญมันมีปัญหามาตรา 55 นี่ไงมาตรา 15 บอกว่าถ้ารักษาเฉพาะด้านในเรือนจำไม่ได้ต้องไปรักษาที่โรงพยาบาลที่เขารักษาได้ผมก็เห็นด้วยคุณหมอเลยว่าเรื่องนี้มันต้องมาดูที่ประเด็นในทางการแพทย์ผมตอบไม่ได้แต่ถ้าสุดท้ายศาลบอกศาลฟังและศาลพอใจแล้วว่าอาการอย่างนั้นอย่างนี้มีเอกสารอธิบายชี้แจงมาจำเป็นต้องรักษาที่ชั้น
ค่ะค่ะ
14 ศาลก็คงจะบอกว่าก็จะไปว่าคุณทักษิณได้ยังไง
อืม
เขาไม่ได้เป็นคนเลือกว่าท่านอยู่ชั้น 14 ชั้น 15 แต่สมมติมันมีหลักฐานมากกว่านั้นเนี่ยมีหลักฐานบอกว่าคุณทักษิณเป็นคนสั่งการว่าฉันจะเอาชั้น 14 เอาห้องนี้เท่านั้นเนี่ยท่านมีหลักฐานก็ว่ากันไปแต่ผมอยากจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะว่าคดีนี้เนี่ยเกิดสมมติหมอเขาอธิบายว่าวันนั้นเขาไม่สบายจริงๆเขาป่วยจริงๆแล้วต้องรักษาเฉพาะหน้าเฉพาะทางจริงๆศาลก็ต้องฟังความทั้งสองฝ่ายศาลจะเชื่อใครหรือไม่ศาลนั่นแหละครับจะเป็นผู้ชั่งน้ำหนักพยานหลักฐานคงจะต้องตอบคำถามสังคมคือคดีนี้มันแปลกประหลาดตรงที่ว่าถ้าศาลไปปล่อยตัวนักโทษ
อืม
ทั้งที่รู้ว่าเขาหนีจากคุกไปสักสมมติเขาติดคุก1ปีเขาหนีไป6เดือนแล้วกลับมาแค่6เดือนเนี่ยศาลไม่มีทางออกหมายปล่อยถูกไหมคุณหนีไปราชทัณฑ์ก็ต้องตามตัวกลับมา
ค่ะ
จำคุกให้ครบแต่คดีนี้มันยากตรงที่ว่ามันเป็นการถกเถียงกันในเชิงทางการแพทย์ว่ามาตรา 55 ไปเฉพาะด้านเฉพาะทางต้องรักษายังไงเพราะประเด็นนี้ ท่านทนายวิญญัติก็พยายามจะอธิบายให้ศาลฟังว่าก็ในเมื่อระบบกระบวนการยุติธรรมปฏิบัติต่อคุณทักษิณผ่านขั้นตอนไปแล้วมันก็ต้องจบไปแล้วถูกไหมฮะผมคิดว่าก็เป็นประเด็นที่ศาลก็คงจะต้องเอามาชั่งน้ำหนักแหละศาลก็ให้ความเป็นธรรมคราวนี้เผอิญผมฟังอย่างละเอียดนะครับผมจะไล่ให้ฟังว่าคุณวิญญัติเนี่ยยกประเด็นสำคัญขึ้นมาถามวิญญัติบอกผมขอถาม10ข้อนะครับผมนับได้ประมาณ9ข้อนะฮะคือคุณอยากว่าจะมีประเด็นอะไรนะครับคุณอยากถามว่าเรือนจำมี
ค่ะ ค่ะ
MOU กับโรงพยาบาลตำรวจไหม
อืม
นะครับแต่ศาลไม่ให้ตอบแต่ถ้าเกิดสมมติมันมีประเด็นนี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับก็อาจจะต้องมานั่งว่ากันต่อว่า มันมีแนวปฏิบัติยังไงส่งตัวไปรักษาโรงพยาบาลตำรวจข้อต่อไปถามว่ามีการส่งตัวไปโรงพยาบาลอื่นโดยไม่ผ่านโรงพยาบาลราชทัณฑ์ก่อนไหมนี่ศาลไม่ให้ตอบแต่ถ้ามันมีตัวอย่างก็น่าสนใจแต่ถ้ามันไม่มีเลยเหมือนที่คุณหมอบอกเนี่ยมันก็เป็นประเด็นที่ คาใจอยู่ว่าเอ๊ะทำไมวันนั้นจำเป็นจะต้องตรงไปที่โรงพยาบาลตำรวจใช่ไหมครับข้อที่3บอกประวัติของคุณหมอท่านหนึ่งที่เป็นคนตรวจอาการส่งใบ ลงล่วงหน้าเนี่ยอันนี้สำคัญมากเลยคุณวิญญาถามว่ามันมีการพิจารณาประวัติที่มีมาก่อนแล้วประวัติทางการแพทย์หรืออาการที่มันมีมาก่อนแล้วจากต่างประเทศใช่หรือไม่นะครับศาลก็ถามพยานตอบว่าไม่ทราบเพราะผบ.ท่านมาทีหลังถูกไหมครับแต่ถ้าสมมติว่าอาการป่วยเฉพาะด้านเฉพาะทางเนี่ยมันเป็นสิ่งที่อธิบายได้ว่ามันมีมาก่อนแล้วมันไม่ได้มาแกล้งทำกันตอนนั้นเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นน้ำหนักที่สำคัญสำหรับฝ่ายคุณทักษิณนะครับข้อต่อไปถามว่ามีคนคุมตลอดเวลาไหมตอนที่อยู่ชั้น 14 อันนี้ศาลบอกไม่ต้องตอบนะครับข้อที่5นะครับ <laughs> ก็ถามทนายวิทยาถามต่อว่า4นาย2นายที่ผลัดเข้าเวรเนี่ยคุมตลอดเวลาไหมนะครับศาลก็บอกเดี๋ยวจะหมายเรียกมาให้เลยนี่คือศาลบอกไม่ต้องมานั่งถามผบ.หรอกผบ.ไม่ได้เป็นคนไปคุมเองเอาคนที่คุมมาเลยนะครับข้อต่อไปถามว่าพยานไม่ได้ช่วยร่าง ที่ถามว่า Standard of Practice SOP เนี่ยเคยมีการใช้กับคนอื่นไหมที่บอกว่าให้พิจารณาโรคไปรักษาเนี่ยพยานตอบอันนี้ศาลอนุญาตนะครับศาลอนุญาตบอกศาลสนใจ พยานตอบว่าเคยใช้ระบบมาตรฐานในทางปฏิบัติ SOP แบบนี้มาที่อื่นเพราะเราก็ต้องมาฟังต่อว่า SOP หรือแนวปฏิบัติตรงนี้มันจะมีสาระสำคัญยังไง ข้อที่ 7 ถือว่าเป็นการจำรับโทษแล้วหรือไม่ก็เหมือนที่คุณเฟิร์นบอกเนี่ยนะครับที่ถามศาลบอกศาลวินิจฉัยเอง อันนี้ศาลรู้เองนะครับทนายไม่ต้องถาม ข้อที่ 8 พยาบาลเรือนจำกรุงเทพพิเศษมีกี่คนต่อเวรก็ผมฟังแล้วตกใจนะมี 1 คนสำหรับนักโทษผู้คุมขัง 4,000 คนโอ้เห็นใจจังเลยอยากจะให้แพทยสภาส่งคนไปช่วยหน่อยข้อสุดท้ายที่ถามคือกลุ่ม
ค่ะ
608 คืออะไร ก็อธิบายไปแล้ว
อืม
608 นี้คือ 60 ปีมีโรค8ประเภท ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันทำให้เห็นแนวทางในการต่อสู้แล้วว่า
ค่ะ
คุณวิญญัติพยายามจะบอกว่าคุณทักษิณเนี่ยไม่ได้อยู่ดีมาป่วยที่เมืองไทย ป่วยมาก่อนแล้ว มีคนคุมตลอดเวลามี standard practice มี MOU มันมีเหตุมีผลจะส่งไปโรงพยาบาลตำรวจได้ อันนี้ก็คือสิ่งที่เราจะต้องรอว่าหลังเดือนกรกฎาคมเนี่ยซึ่งเป็นพยานฝ่ายที่ศาลเรียกนะครับ ศาลจะอนุญาตให้คุณวิญญัติเนี่ยเอาผู้เชี่ยวชาญหรือพยานคนอื่นมาไต่สวนไหมเช่น สมมติคุณวิญญัติบอกว่าคุณทักษิณมีเอกสารทางการแพทย์ที่รักษามาก่อน เคยป่วยเป็นโควิดรุนแรงเกือบเสียชีวิตหรือเปล่าจะเอาแพทย์มายืนยันต่อศาลก็ต้องรอดูกันต่อไปเพื่ออธิบายว่าอ๋อนี่ก็เหตุผลว่าทำไมแพทย์ในเรือนจำเนี่ยเขาถึงกังวลใจ อายุเยอะมีประวัติอย่างนี้เลยต้องส่งตัวมีใบล่วงหน้าหรือเปล่า ผมก็ไม่ทราบนะครับ แต่ก็อยากให้ทุกฝ่ายเนี่ยยึดข้อกฎหมายและรับฟังพยานหลักฐานให้ครบถ้วน อย่าเพิ่งไปด่วนตัดสินใจล่วงหน้า